ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัด สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปครั้งแรกภายหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติในส่วนที่เกี่ยวกับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจากเดิมจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน เป็นจำนวน สี่ร้อย คน กำหนดให้แต่ละเขตเลือกตั้งมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคน จังหวัดใดมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ไม่เกินหนึ่งคน ให้ถือเขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง และจังหวัดใดมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เกินหนึ่งคนให้แบ่งเขตจังหวัดออกเป็นเขตเลือกตั้งมีจำนวนเท่ากับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะพึงมี ซึ่งการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวทำให้จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดไว้แต่เดิมเปลี่ยนแปลงไป อาศัยอำนาจตามความในมาตรา แปดสิบหก และมาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรา ยี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บสอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบข้อสามของประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบกับประกาศสำนักทะเบียนกลาง เรื่องจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรตามหลักฐานการทะเบียนราษฎรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันถือได้ว่าเป็นประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงประกาศให้ทราบเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่แต่ละจังหวัดจะพึงมี และจำนวนเขตเลือกตั้งเพื่อเป็นการเตรียมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้น ดังนี้ หนึ่ง จำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน หกสิบหกล้านเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน สอง จำนวนราษฎรโดยเฉลี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คนต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง คน สาม จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดมีดังนี้ จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง